เส้นทางการเมืองต่อไปนี้พิธาจบแล้วนะ ปีหน้า เส้นทางเดินเกมของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จบแล้วครับ ไม่ได้มีเส้นทางที่สวยงามต่อไปในอีก4 ปี 8 ปีอย่างที่ พวกด้อมส้มคาดหวัง ยอมรับความจริงนี้ให้ได้ก่อน ทำใจไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะผมจะขอบอก ทำใจไว้ตั้งแต่ตอนนี้จะไม่ได้เสียใจแรง ไม่ใช่ว่าขาดเขาขาดใจ ขาดเธอขาดใจอย่างเงี้ย ยังไงก็ขาด ถ้าใครย้อนไปดูคลิปผมเก่าๆ2 เดือน 3 เดือนที่แล้วผมพูดมาตลอดว่าการยุบพรรคก้าวไกลและก็การจัดการกับสสและจัดการกับพิธามันมีขั้นมีตอน จะยังไม่ยุบพรรคเลยหรอกก็บอกหลายครั้งแล้วเขายังไม่ยุบพรรคนะ แต่ถามว่ามันถึงขั้นยุบพรรคไหมมันถึงอยู่แล้วยุบพรรค แต่วิธีการของเขาเขาจะสอยสอยสอยไป เขาจะสอยต่อเนื่อง สอยไปทีละคนสอยไปทีละราย แล้วเมื่อสอยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็จะถูกติดล็อกทางการเมืองกันเกือบหมด แล้วมันก็จะดิ้นต่อไปได้ยาก โกงอะไรล่ะจ๊ะสลิมด้อมส้มบอกว่าโกงโกงโกงมีแต่คำว่าโกงนะ ก็ยังบอกแล้วนะคุณทักษิณน่ะ เขาเป็นบุคคลที่ไม่มีการโกง คดีที่เขาเข้าเนี่ยทั่วโลกเขายอมรับว่าคุณทักษิณที่อยู่ในคุกปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่เก่งและคนที่ดีเขาติดคุกเพราะปัญหาเรื่องการเมืองภายในไม่ได้ติดคุกเรื่องการโกง ถ้าคุณทักษิณโกงเงินแผ่นดินไปเป็นแสนล้านอย่างที่พวกสลิมเนี่ยไปหลอกกันก็ผมเห็นแต่คนโง่ๆที่เชื่อครับเพราะคดีความที่บอกว่าแสนล้านเนี่ยผมยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลย ส่วนคดีความของคุณยิ่งลักษณ์ที่ไปใส่ความว่า600,000 ล้านเรื่องจำนำข้าวก็ใส่ความเฉยๆเขาก็รู้กันทั่วโลกครับ ถ้าอย่างงั้นเขาก็ต้องลุมจับคุณทักษิณลุมจับคุณยิ่งลักษณ์มาตั้งแต่หลายปีแล้ว อันนี้พวกนี้ไม่ยอมรับความจริง ก็หลอกกันครับ หลอกกันตั้งแต่คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศคุณยิ่งลักษณ์อยู่ต่างประเทศตอนนั้นก็บอกว่าทำไมไม่จับผู้ร้ายข้ามแดนมาทำไมไม่ส่งหนังสือไปยังสถานทูตไปขอความร่วมมือประเทศนั้นประเทศนี้เขาขอไปแล้วแต่มันไม่ได้ ก็มันไม่เข้าเกณฑ์ คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้ ทุจริตไม่มีการคอร์รัปชันอย่างที่ถูกกล่าวหา ทั่วโลกเขายิ่งเก่งกว่าคุณนะ คุณอย่าบอกว่าประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดเก่งที่สุดก็การยึดอำนาจมันเป็นการที่ควบนะครับเป็นการควบคุมยึดทั้งอำนาจบริหารส่วนอำนาจนิติบัญญัติก็เป็นการฉีกรัฐธรรมนูญเลยแล้วก็มาเขียนใหม่กันมากำหนดกฎหมายกันใหม่ คุณงงตรงไหนอ่ะ คุณงงเรื่องความหมายเขาว่าโกงกับไม่โกงตรงไหน คุณน่ะโกงคุณทักษิณ พันธมิตรต่างๆน่ะออกมาชุมนุมออกมาต่างๆ แล้วก็มาขับไล่คุณทักษิณน่ะคุณน่ะโกงคุณทักษิณเขาคุณทักษิณเขาไม่ได้โกง ต้องรู้ในบริบทนี้ ทั่วโลกเขาก็เห็น กฎหมายสากลเขาก็มี ความร่วมมือระหว่างประเทศเขาก็มี แล้วเล่นเรื่องการกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย เขียนมาแต่ละมาตรานะครับ ล็อกมาตรานี้เชื่อมมาตรานั้น ก็เห็นกันอยู่ แนะนำให้คุณฝึก ผมอยากให้พวกคุณ เรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยให้มันมากกว่านี้หน่อย ความหมายประชาธิปไตยที่แท้จริงคุณยังไม่เข้าใจเลย อะไรคุณจะเรียกร้อง ตามใจตัวเองแม้กระทั่งหลายคนบอกประชาธิปไตยคือคะแนนอันดับหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่ ประชาธิปไตยที่แท้จริงอ่ะมันอยู่ในหมวดไหนอยู่ในกลุ่มไหนแล้วก็มีความ เชื่อมโยงกับประชาชนยังไง คำว่าประชาธิปไตย คุณไม่รู้ พอไม่รู้ปุ๊บ ก็มาโวยวาย โวยวายว่าคนอื่นเอาเปรียบตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ พอแล้วครับมันซ้ำซ้อน ทั่วโลกเขามองลงมาที่ประเทศไทยเนี่ยเขายังขำนะเขาสงสาร สมเพชด้วยเป็นบางเรื่องเขาบอกว่าประเทศนี้แทนที่จะเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้ ไปดูประเทศญี่ปุ่น ประเทศสหรัฐ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเจริญในทุกด้านได้ แต่ที่ประเทศไทยไม่เจริญเพราะมีคนไทย คนไทยบางกลุ่มมันถ่วงความเจริญอยู่ครับ อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง ประชาชนไทยเป็นภัยคุกคามต่อความเจริญของแผ่นดินตัวเองครับ อันนี้เรื่องจริง ถ้าไม่งั้นไม่มีการยึดอำนาจมาหลายครั้ง ทุกๆรอบทุกๆรอบยึดอำนาจมายึดอำนาจมา ประเทศไทยเจริญไปแต่ยึดอำนาจครั้งแรกแล้วถ้าจะเจริญน่ะนะ ก็คือประเทศไทยเป็นแบบนี้ เมื่อประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ ทั่วโลกเขาก็ขำเนี่ยประเทศขำคนไทย แทนที่ว่าประเทศเรามันจะร่ำรวย ประเทศเรามันจะขยายความเจริญ ไปไปมามาสิ่งที่เป็นปัญหาของแผ่นดินนี้สิ่งที่เป็นปัญหาของประเทศนี้ก็คือคนไทย ประเทศไทย มีทรัพยากรไม่ว่าจะบนดินใต้ดิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องน้ำเรื่องอากาศเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างประเทศไทยดีหมด ประเทศอื่นเขามองมาโอ้อิจฉาคนไทย อิจฉาแผ่นดินไทย แต่ตัวที่มันเป็นปัญหาที่สุดก็คือแนวคิดของคนไทย แนวคิดคนไทยมีปัญหา มันถึงกลายเป็นประเด็นการเมืองยาวมาถึงทุกวันนี้ ฉันจะเอาแบบนี้ฉันไม่ชอบคนนี้ฉันจะเอาแค่คนนี้ ทุกๆคนจะใช้แบบนี้ สุดท้ายแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็วนลูปกลับมาเหมือนเดิมความขัดแย้งการทะเลาะกันก็จะมาวนไปวนมาอยู่จุดจุดเดิม หลายคนไม่รู้หรอกครับไปนั่งดูแต่ ไป แบบ ถ้าเป็นมุมมองของประชาชนทั่วไปสมัยก่อนก็บอกว่า ผมได้ยินครับว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วตกทางทิศตะวันตกพระอาทิตย์ขึ้นลงทุกวันทุกวันพูดแต่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลง คุณรู้ไหมครับว่าผมหมายถึงอะไร ผมอยากจะบอกทุกคนว่าพระอาทิตย์มันไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลง พระอาทิตย์เนี่ยเขาก็อยู่ของเขา สิ่งที่เราเห็นว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงน่ะก็คือโลกหมุน โลกเขาหมุนรอบตัวเองทุกวัน เราก็เลยเห็นพระอาทิตย์ แล้วก็เห็น พอกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไม่เห็นพระอาทิตย์ เราก็บอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก เราชินตัวนี้ มันเป็นคำเก่าแต่ในความเป็นจริงแล้วพระอาทิตย์เขาอยู่เฉยๆเขาอยู่ของเขา เราต่างหากโลกเราเนี่ยมันหมุน มันถึงเห็น วันนี้เห็นดวงจันทร์วันนี้เงาบังวันนี้เห็นตรงนั้นตรงนี้ แต่เราไปมอง step เดียวนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามา ก็ วันเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ใกล้แล้วเนาะ ใกล้ที่จะทับเวลาของพี่กรุงทุ่งแตก <laughs> เห็นเมื่อวานมีคนแจ้งมาว่าโอ้ยอาจารย์โชว์กินเวลาพี่กรุงไปนะ ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าบางครั้งเรามาช่วงเย็นๆแล้วก็ เรามาจ้าอีกันในจังหวะนี้ ตอนนี้ใจเย็นๆรออีกสักนิดก่อนรอผมอีกสัก5 นาที10 นาทีก่อน เดี๋ยวจะเล่าต่อเนื่องไปอีก ยุคคุณทักษิณนั้น ท่านหามาตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องบนอากาศ ก็คือสมัยก่อนถ้าไม่มีคุณทักษิณวาง step เรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไทย ทั้งเรื่องการสื่อสาร คุณทักษิณรวยจากการสื่อสาร แล้วเขามีความสามารถในการที่จะมองขาด เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเขามองอนาคตออก คุณทักษิณน่ะ เขาเห็นชัดเลยว่าประเทศไทยเนี่ยจะเจริญในอนาคตแล้วก็จะเรื่องคอมพิวเตอร์เป็นสำคัญ เริ่มพัฒนาจากฮาร์ดแวร์ก็คือตัวคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ สมัยก่อนหลายๆคนคงทันยุคมือถือเครื่องละเป็นแสนนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ 50,000 70,000 เป็นแสนก็มี สเปคต่ำๆนะ ก็คือตอนนั้นซอฟต์แวร์ยังไม่ได้พัฒนา แต่เอาฮาร์ดแวร์มาพัฒนาก่อนจนเทคโนโลยีมันเริ่มขยับไปอ่ะ สมัยพวกเราเนี่ย เรามองเห็นเรามอง ไม่เห็นโลกที่ชัดเจนเหมือนคุณทักษิณเขาหรอก คุณทักษิณน่ะเขามองเห็นว่าเฮ้ยมีการเชื่อมโยงจากประเทศนี้สู่ประเทศนี้คุณทักษิณนึกมองเรื่องเกี่ยวกับ การบินด้วยมองสนามบินสร้างสนามบินสุวรรณภูมิด้วย สัญญาณโทรศัพท์ด้วย และพัฒนาเรื่องสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วย ยุคทุกอย่าง ถูกฟื้นฟูและถูกเริ่มต้นจากคุณทักษิณเป็นหลักเลย เพราะเขามองเห็นไง หลายคนก็เถียงบางคนบอกว่า30 บาทรักษาทุกโรคน่ะมันไม่ใช่ของคุณทักษิณคิดถูกครับ คุณทักษิณเขาไม่ได้คิดเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคใช่ แล้วคนที่เขาคิดน่ะ เขาไปนำเสนอคุณชวนแล้วไงแล้วก็ไม่ได้ไง คุณชวนบอกเพ้อเจ้อ แต่สำหรับคุณทักษิณบอกว่ามันเป็นไปได้และทำ30 บาทรักษาทุกโรคก็เป็นแนวคิด ที่ไม่ใช่ของคุณทักษิณคุณทักษิณน่ะเขาเป็นคนบุคคลตัวกลาง คุณทักษิณไม่ได้บอกว่าตัวเองก็คือคนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยตัวของตัวเองขึ้นมาหมดไม่ใช่ครับ เอาแนวคิดคนนี้มาก็ให้เครดิตเขาครับเอาแนวคิดคนนี้มาพัฒนาต่อเชื่อมโยงแม้กระทั่งเรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรต่างๆนะคุณทักษิณเขาใช้แนวคิดคนอื่นมาทำ แล้วเขาทำจริงๆแล้วทำได้ นี่คือสิ่งที่วิธีการของทักษิณชินวัตรที่เขากำลังทำแล้วก็เหมือนต่อนี้เขาเชื่อมโยงต่อว่าโยนภาระทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณอุ๊งอิ๊งแล้วนะ คุณอุ๊งอิ๊งรับเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพื่อ เหมือนกับว่าพร้อมแล้วแหละ ผมก็กลัวอยู่ว่าวันนี้กลัวคุณอุ๊งอิ๊งจะไม่รับกลัวจะมีปัญหา เพราะว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยแสดงว่าในวันข้างหน้าเราอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ อีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะมีพรรคสำรอง อาจจะมีพรรคสำรอง แต่ตอนนี้เมื่อคุณอุ๊งอิ๊งตัดสินใจว่าจะคุมบังเหียน พาพรรคเพื่อไทยเดินหน้าพวกเราก็สบายใจครับพวกเราก็จะลุยต่อ ช่วยกันพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกัน ส่วนไอ้พวกที่คอยแซะคอยถ่วงความเจริญปล่อยมันไปครับมันเป็นเรื่องปกติ คุณทักษิณน่ะเขาเป็นคนที่กำหนดหลายๆอย่างแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นและแก้ปัญหาแผ่นดินไทยได้ถูกจุด นี่คือจุดที่มันน่ากลัวสำหรับคนทั่วไปมองคุณทักษิณเขากลัวความฉลาดกลัวความเก่งคุณทักษิณ ไอ้เรื่องโกงเรื่องอะไรต่างๆนะพวกนั้นละโกง พันธมิตรโกง การยึดอำนาจทหารน่ะโกงคุณทักษิณ ไอ้พวกอำมาตย์ต่างๆโกงคุณทักษิณ โกงเขามาตั้งหลายปี ทวงความเจริญมาตั้งหลายปีประเทศไทยเนี่ย แทนที่ว่าจะพุ่งทะยานเป็นเสือตัวที่5กลับมาเป็นหมาตัวสุดท้ายของเอเชีย ของอาเซียนด้วย แทนที่ว่าบ้านเมืองเราจะพุ่งทะยานแต่กลับว่าดึงกันไว้อย่างนั้นฉุดลั้งกันไว้อย่างนั้นไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร นี่แหละครับ แม้กระทั่งคำว่าเพ้อเจ้อเนี่ยหลายๆคนยังมากล่าวหานะใช้คำรุนแรงด่าคุณอุ๊งอิ๊งว่าอีเพ้อเจ้ออย่างนี้ คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็บอกเลยครับว่า คุณทักษิณจะกลับมาประเทศไทยแน่นอนเขาเพ้อเจ้อตรงไหน แค่คุณทักษิณเลื่อนจากวันที่10มาเป็นวันที่22สิงหาเพราะว่าติดว่าต้องไปเช็คตรวจร่างกาย ไอ้พวกนั้นก็ได้ใจใหญ่ก็ไปกล่าวหาคุณ เรียกฉายาคุณอุ๊งอิ๊งว่าเพ้อจ้งเพ้อเจ้อคุณอุ๊งอิ๊งเขาก็ทำงานของเขาปกติ ตามจริงคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนปากร้ายไม่เป็นไง ถ้าปากร้ายกว่านี้บอกตบปากเลยพวกโง่ๆนี่แหละคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องฝึก คุณอุ๊งอิ๊งต้องมั่นคง ต้องหนักแน่น ต้องเก่งเรื่องการบริหารแล้วก็ต้องเก่งเรื่องการควบคุมอารมณ์ครับ ถ้าเขาควบคุมอารมณ์เป็น ไม่ว่าหมาจะเห่ายังไงเขาก็ไม่มีสะทกสะท้าน ไอ้พวกหมาเห่าเนี่ย เอาหนังพวกเราต้องเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะเอาหนังสติ๊กยิงปากมัน แค่นั้นเอง ไม่ต้องกลัว เราเองเราก็ อยู่แบบของเราแล้วถ้ามันเห่ามากเกินไป ฟาดปากมันบ้างสักครั้งมันก็ร้องเองเองวิ่งไปเองครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นด้อมส้มหรือสลิมต่างๆนานา มันก็ลุมแท็กทีมเห่ากันไปแต่ด้อมส้มมันโง่ ที่ด้อมส้มโง่เพราะว่าสลิมก็ด่าด้อมส้ม ด้อมส้มก็มาด่าแต่ พรรคเพื่อไทยมาด่าแต่เสื้อแดงอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้สลิม เปิดศึกสองทาง บางอย่างก็ชงให้กับพวก สลิมด้วยกันสลิมเฟสหนึ่งเฟสสองด่ากันไปด่ากันมา ก็จะเป็นซะอย่างนี้ แต่คนไทยเราไม่กลัวครับ ผมไม่สนใจ ต่อให้มันมีอีกสิบสิบตัวร้อยร้อยตัวมาคอมเมนต์มาอะไร ก็สบายใจดี เพราะพวกเราเนี่ยเสื้อแดงเราเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนะครับตอนนี้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเปิดใจให้กับพรรคเพื่อไทยแล้ว ทุกคนช่วยกันลุย ทุกคนช่วยกันเดิน เส้นทางทางการเมืองทุกคนต้องไป แล้วก็บอกเลยนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นของพวกเราทุกคน ถ้าเราขีดเส้นของเราดีดูการศึกษาดูการพัฒนาเศรษฐกิจ ถ้าคนที่รักประชาชนจริงๆ เขาจะไม่สกัดกั้นพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยเขามีหัวใจเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชนโดยแท้จริง แต่พวกที่สกัดพรรคเพื่อไทยเนี่ยพวกนี้ยอมขายตัวเป็นขี้ข้าพวกเผด็จการเพื่อที่จะล้ม แนวความคิดล้มการบริหารราชการแผ่นดินของพรรคเพื่อไทยพวกนี้ทำได้ทุกอย่าง พวกนี้กลัวความเจริญ พวกมันกลัวที่สุด เพราะความเจริญมันจะฆ่าความยากจน ความเจริญมันจะฆ่าแนวความคิดเดิมๆที่ฝังใจพวกนี้ ประเทศไทยเราเจริญกว่านี้ได้ประเทศไทยเราดีกว่านี้ได้ มั่นใจฝากไว้ให้กับพรรคเพื่อไทยครับ ท้ายแล้วนะครับทุกท่านเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็จะเป็นคิวของพี่กรุงทุ่งแตก โอเค ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ยไม่รู้แกเปิดไลฟ์หรือยัง เดี๋ยวแกก็จะบ่นให้อีกว่ากินเวลา <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วเป็นกำลังใจให้คุณอุ๊งอิ๊ง ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งตัดสินใจแล้วแบบนี้ว่าจะกุมบังเหียน จะไม่มีปัญหาอื่นๆใดตามมา เนื่องจากว่าทุกคนรออยู่ว่าผมเองนี่ยิ่งกลัวนะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะถอยออกไปห่างกว่านี้แล้วก็ถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยพอถึงใกล้ๆ2 ปี 3 ปีคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะตั้งพรรคใหม่ขึ้นมา อันนี้ผมสิ่งที่ผมกลัวแต่ตอนนี้เปิดมาออกมาเป็นแบบนี้แล้วคุณอุ๊งอิ๊ง เป็นคนนำทีมเพื่อไทย ไว้วางใจครับ